นาทีดูว่าซัยดาเนียจะให้ตัวเองผ่านยกนี้ให้ได้แล้วครับเอา
โอ้ยังไงครับ
ลงไปกรรมการยัง ขยับรุ่นพี่แล้วครับ29 ปี ลูกคนที่15ร้องสุดท้องแล้วครับเอาแล้วครับซีเลียจับคีบตีดูซัยดาเนียพยายาม
ไปครับซีเลียถีบหน้าไปอีกทีนึงครับโอ้โห โดนเข้าไป
จะลัดเอวแต่ว่าจังหวะนี้ดูครับจะต้านยังไงครับคีบแล้วตีซัยดาเนียต้องสู้ในแล้วครับเอาขึ้นคอได้ศอกมาไหมซีเลียสับ
เป็นครับ เอาครับเตะมาศอกคืนครับขวางครับจังหวะขวางก่อนขวางแล้วไปครับ ซีเลีย
พยายามจะลุยกันครับซีเลียเห็นแล้วครับเห็นท่าไม่ดีพยายามเสียบเข้าไปซัยดาเนียยังแข็งนาทีดูว่าซัยดาเนียจะให้ตัวเองผ่านยกนี้ให้ได้แล้วครับเอา
โอ้ยังไงครับ
ลงไปกรรมการยังแต่ว่าแข็งแกร่งครับซีเลียไม่ได้ยาวอย่างเดียวครับเอาลุยเข้าไป นวมด้านหน้าครับซัยดาเนียตั้งกำแพงคา
ครับแต่ด้านซัยดาเนียครับแกสู้ครับสู้ดีจังครับเพราะว่าถ้าไม่สู้นี่ก็คงครับซีเลียครับใหญ่แล้วเดินถีบหน้าครับ
โอ้ทีบหน้า
ขยับเขาซัยดาเนียทำยังไงดีครับตีพยายามยกกันไว้ก่อนครับเจอหัก
หักเหลี่ยมซีเลียก็ยังคงพยายามเดินเร่งเอาซัยดาเนียไม่ถอยแล้วครับปักหลักดูครับ
เตะดักไว้ก่อน
ขยับเดินเข้าไปครับแม่พอซัยดาเนียผ่อนเกมก็เป็นโอกาสของซีเลียที่ยาวกว่าครับเดินต่อยมาเอาดูครับขวางหน้าพยายามเอาดูศอกมาแล้วครับซีเลียฝันศอกสับศอก
โอ้โหจังหวะคีบแล้วตีครับกดลงมาเสียบครับซีเลีย โอ้
ไม่ว่าผลจะออกมาอย่างไรครับ ลูกคนที่15ของบังฤทธิ์วันนี้นี่ครับมาถึงตรงนี้ไม่ยอมแพ้ง่ายๆครับดูครับ สู้ไม่ได้ก็จะสู้ครับ
โอ้บัวครับเอาเลยครับเตะหลุดแล้วเตะคืน
โอ้ เอา
ต่างฝ่ายต่างหลุดครับเดินต่อ ซีเลีย ขยับเข้าไปซาเนียโอ
เอาแล้วครับโอ้โห้ฮีรันม้วนแผ่นดินครับ ยี่ห้อลูกใส่กำแพงคาไว้ครับโอ้
พอโดนตั้งเนี่ยก็ทำท่าแก้ไม่ตกเหมือนกันครับ
Blue corner, Celia.